กันซื้อหน่อยลูกเร็วอันสองอันก็ได้นะ มาแล้วลูก
ได้บ้างครับ
มีไส้เผือกไส้กล้วยลูกอันละสิบบาท
เอาไส้เผือกอันหนึ่งกล้วยอันหนึ่ง
ได้ กล้วยสามกัดนะคะเผือกสองกัด ขอบคุณนะคะ อ่า เดินทางปลอดภัยค่ะ
โหแม่ค้าน่ารักจังเลย
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็จะมาพามา
โอ้โหใส่เลนส์การ์ดเท่ด้วยโอ้โห
ดูวัดนะคะ ดูวัดแล้วก็ดูแม่ค้าขายกล้วยปิ้งข้าวเหนียวปิ้งนะคะ บรรยากาศยุคโควิดค่ะ แม่ค้าน่ารักมากเลย ดูสิ
อืม
โอ้โห อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ยแม่ค้า
เจ็ดสิบแล้วค่ะ
เจ็ดสิบอือคิดว่าสิบเจ็ด
อ๋ออยากจะสิบเจ็ดเหมือนกันแต่มันเป็นแบบนี้
นะคะข้าวเหนียวปิ้งขายยังไงคะข้าวเหนียวปิ้งเนี่ย
อันละสิบบาทจ้า มีไส้เผือกไส้กล้วยนะคะ
อ้าวใครผ่านไปผ่านมานะคะ มาเที่ยวอยุธยานะคะ แถววัดสุวรรณดารารามนะคะ มีขนมขายข้าวเหนียวปิ้ง อันละสิบบาทนะคะ อันละสิบบาท
ปลาตุ่มเจ้าเก่าค่ะ
โอ้โห ต้องอร่อยแน่เลย
อร่อยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีข้าวข้าวเกรียบด้วยนะคะ มีข้าวเกรียบ พาดูข้าวเกรียบนะคะ ข้าวเกรียบขายยังไงคะเนี่ย
สี่สิบห้าบาทครับผมสามถุงร้อยหนึ่งครับ
ใครผ่านไปผ่านมานะคะ มาเที่ยววัดสุวรรณดารารามนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ แถวร้านก๋วยเตี๋ยวผักหวานอยุธยาค่ะ มีข้าวเกรียบนะคะ สามถุงร้อยเนาะใช่ปะสามถุงร้อย
สามถุงร้อยหนึ่งครับ
ทำเองเนาะ
ผมเองครับ
อร่อยด้วย
อร่อยสามโลกเลยครับ
อร่อยด้วยอ่า อร่อยทำลูก <laughs> มีข้าวเกรียบปลานะคะข้าวเกรียบฟักทองข้าวเกรียบกุ้งค่ะ